กราบสวัสดีเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องทุกคนกันด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel TAE Society นะครับ ครับของคนรักเกมเศรษฐีนะฮะ วันนี้อยู่ด้วยกันกับอีเวนต์ แลกเปลี่ยนนะครับ การ์ดตัวละครสุดฮิตนะครับ ที่แข็งแกร่งกว่าเดิมนะฮะ ก็จะเป็น ดาร์คลูลูเบล ที่หลายๆคนเรียกร้องกันนั่นเองนะฮะ เราไปดูความสามารถของน้องกันเลยดีกว่านะครับ สีก็จะออกเป็นสีม่วงนะฮะ เหมือน iPhone 12 สีม่วงกันเลยนะฮะผม ดาร์คลูลูเบลเนี่ยครับผม skill ทุกอย่างเหมือนเดิมเลยนะฮะ เพียงแค่ว่าเพิ่มเปอร์เซ็นต์ขึ้นมานะครับ ให้แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมอีกนะฮะ ไม่หาคือไม่ได้แล้วนะครับ เป็นอีเวนต์ผลาญเพชรชัดๆเลยนะฮะ เรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผม เมื่อตกหัวมุมนะฮะ โอกาส 80% ตั้งศูนย์วิจัยการ์ดดวง ฟังก์ชันศูนย์วิจัยเมื่อเริ่ม turn ของฉัน รับการ์ดดวงพิเศษ ซึ่งตรงนี้จะอยู่ที่ 80% นะฮะ แล้วก็ skill ที่ 2 นะครับ เมื่อตกพื้นที่หัวมุม โอกาส 75% สร้าง landmark และย้าย แล้วก็โอกาส 65% ชาร์จโล่1ครั้งนะครับผม เมื่อตก landmark ของฉัน โอกาส 70% ควบคุมฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่มนะฮะ โอเค เปอร์เซ็นต์ พูดถึง ถ้าเกิดว่าเปอร์เซ็นต์แบบนี้ก็จะน่าสนใจขึ้นสักนิดนึงนะฮะ เมื่อเราเทียบกับตัวเก่านะฮะ ตัวเก่าก็จะมีเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้นะฮะ เมื่อตกพื้นที่หัวมุม 65% ตัวใหม่ก็จะเป็น 80% เนาะ แล้วก็เมื่อตกพื้นที่หัวมุมโอกาสตรงนี้เมื่อกี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะ 70% ใช่ไหม แล้วก็โอกาส 50% ชาร์จโลตรงนี้ครับ ตัวใหม่อยู่ที่ 65 เลยนะครับ แล้วก็เมื่อตก แลนด์มาร์คของฝ่ายตรงข้าม ตัวนี้ควบคุม 60% นะครับ ถ้าเป็น Dark ตัวใหม่ก็จะอยู่ที่ 70% นะฮะ นี่ อ๋อ เมื่อตกหัวมุมไม่ใช่ 75 นะครับ เมื่อกี้ ไม่ใช่ 70 นะครับ แต่เป็น 75 ครับ ซึ่งถือว่าโหดมากๆเลยนะครับ น่าสนใจครับ น่าเล่นมาก ก็วิธีการตามหานะครับผม อย่างที่หลายๆคนรู้นะครับว่าถ้าเกิดว่ามีการ์ดลูลูเบลอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถใช้ ผู้ช่วยวิลลี่เนี่ยครับ เป็นการ์ด S นะครับ 2 ใบเท่านั้นก็จะได้การ์ดลูลูเบลกันเข้ามาเลยนะฮะ สิ่งที่ตามหายากที่สุดในวันนี้ คงหนีไม่พ้น ดาร์คลูลูเบล เบอร์ 1นะฮะ ดาร์คลูลูเบลเบอร์ 1นะฮะ สังเกตได้จากการขายในร้านค้าลึกลับนะฮะ ซึ่งแอดมินจัดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ไม่มั่นใจนะฮะว่า 6,000 ที่ยังมีอยู่เนี่ยครับ จะปิดอีเวนต์น้องหรือเปล่านะฮะ อันนี้ก็จะมารอลุ้นกันในคลิปกันเลยนะฮะ ขั้นแรกนะฮะ แอดมินก็จะขอปลอมตัวก่อนนะครับผม ปลอมตัวก่อนนะฮะ ก่อนที่จะเล่น ก่อนที่จะสุ่มนะครับ คลาส 4 หนูยิ้มแล้วกันนะฮะ ใครที่ได้แล้วก็ยินดีด้วยนะครับ รู้สึกว่าน้องดาร์คลูลูเบล น้องสามารถที่จะ เขาเรียกอะไรนะ one turn skill ได้ด้วยนะครับ เราถ้าเกิดว่าได้เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูกันนะฮะ ว่าเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวเราไปตามหาน้อง Dark Lulu Bell กันเลยดีกว่านะครับ ว่า วันนี้เราจะปิดกันกี่ใบนะฮะ สิ่งที่เราต้องตามหาในวันนี้ก็จะเป็น A นะครับ A1 นะครับผมจำนวน 3 ใบด้วยกัน เพราะตอนนี้แอดมินจัดมาจากร้านค้าลึกลับแล้วนะฮะ ใครที่ไม่มีก็อย่าลืมนะครับ แต่ก็กลัวอยู่นะครับว่าจะปิดหรือเปล่านะฮะ กลัวมากด้วย <laughs> โอเค นะครับ เราไปหาเบอร์ 1 กันเลยดีกว่านะฮะ 200 เพชรแรกนะครับ ปาปาปาอุ้ย นี่ไง 1 เราได้ 1 มา 1 ใบนะครับ 2 เราขาด 1 อีกแค่ 2 ใบเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าตอนนี้ 400 เพชรแล้วนะ จะได้แพ็กเกจแถมด้วยไหม ก็จะได้ ถ้าเกิดว่าเปิด 1 ครั้งนะครับผม เพื่อนๆก็จะได้รับแพ็กเกจ 1 ใบนะครับ ก็คือแถมมา อ่ะ เนี่ยได้มา โชคดีก็จะได้ 1 จากนี้เลยนะฮะ แต่โอกาสคงเป็นไปได้ยากนะครับ ขอดูนิดนึงนะฮะ นี่ เหลือแต่เราต้องตามหาเบอร์ 2 นะครับ ไปกันเลยครับ หุย เฮ้ย เฮ้ย600เราได้ S เลยเหรอเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ขนลุกว่ะ ขนลุกว่ะ เฮ้ยขนลุก ไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม เฮ้ย600เพชร ขาด2ครับมาเหอะ2เฮ้ย วินาทีนี้เราขาด2นะครับ เราขาดเบอร์2นะฮะ เฮ้ยเบอร์2หายากว่ะ คิดว่าถ้าเติมจะได้ปะ29 บาท ลองสุ่มอีกครั้งดีกว่าเนาะไม่เติมเงินนี้ครับเศรษฐกิจแบบนี้เก็บเงินไว้ดีกว่านะครับน้องๆหนูๆทุกคน ลองดูครับอีกสัก2แพ็กเกจ เฮ้ยเบอร์2หายากว่ะ นี่ไงเบอร์2มาแล้ว เฮ้ยเราปิดอีเวนต์แล้วนะ เชดเสียงสั่นเลยฮะ ปัง เราไม่เอาละฮะ เราไม่เอาแล้วนะ โอเค ปิดเป็นที่เรียบร้อยครับใช้เพชรไป 1,000 เพชรนะฮะเราไปดู บัฟความสามารถที่เราจะได้กันดีกว่านะครับผม ดาร์คลูลูเบลนะฮะตอนนี้แอดมินครอบครองมาแล้วนะครับผม ใครที่ไม่ได้ก็ขอให้ได้กันนะฮะได้ทุกคนแน่นอนนะฮะอีเวนต์นี้ไม่น่าจะยากแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่มีลูลูเบลธรรมดานะฮะอาจจะต้องหา S ถึง4ใบนะฮะ บัฟอัปเกรดนะครับผมเมื่อทอยเต่าโอกาส 70% เลือกหน้าหลังแล้วทอยจำบัฟความสามารถของเจ้าแม่มดจิ้งจอกขาวได้ไหมครับป่วนกันทั่วเมืองเลยนะฮะในตอนนี้เมื่อฝ่ายตรงข้าม ก็คือว่าเหมือนก็ผลักฝ่ายตรงข้ามไปแบบสุ่มอ่ะโอ้ยโหดมากไม่อยากจะบอกว่าความสามารถนี้เป็น buff ที่หามานานโอเคเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมารีวิวกันให้ดูนะฮะว่า Dark Lulubelle เนี่ย One Turn Skill ยังไงรอติดตามชมกันนะฮะกลับมาแล้วนะฮะ TAE Society อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แอดมินด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
มีเธอก็ต้องมีตัวฉันจะมีกันและกันไม่ทอดทิ้งกันไป แสงและเงาคู่กันเสมอเมื่อฉันและเธอ